สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Onging Channel เย้
ไม่ให้แม่พูดบ้างเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง
Onging Channel เย้ทำไมอุ้งนั่งอย่างนี้มันอ้วนนะ
เหรอ นี่อ้วนแล้วเหรอ
โอเค ไม่อ้วน
มาวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้กันค่ะ เรื่องของเรื่องเนี่ย เรื่องของเรื่องแล้วตลอดเลย
เรื่องของเรื่อง
เรื่องของเรื่องก็คือมีอยู่ว่า
อุ๊บนี่
แม่เห็นคนต่างประเทศอะประเทศอะไร
ประเทศ
จีนนะ เกาหลีญี่ปุ่นอะไร
ใช่ จีนเกาหลีอ่านั่นแหละใช่
เขาทำเอ่อคลิปอะไรอะไร เอ็ม อาร์ นะวิง
เอ เอส เอ็ม อาร์
อ๋อใช่แล้วเขาอะซื้ออันเนี้ยมาทำใช่ป่ะแม่เห็นแล้วแบบเฮ้ยมันดูน่ากิน ดูแม่น่ากินแม่ก็เลยซื้อ
ซื้อมา
สั่งมา
ใน Shopee อีก
ใน Shopee ในคลิปสงสัยไม่ต้องสงสัยนะคะ ทุกอย่างที่แม่ซื้อในใน Shopee หมดเลยเพราะว่าแม่เนี่ยลูกค้าประจำลูกค้าไม่ไปกลับลูกค้าประจำ
ทำไมมันแตกอ่ะ
อ้าวแตกเหรอเอ้าทำไมมันแตกอ่ะทำไมอ่ะ
อันนั้นไม่แตกเหรอ
อันนี้ไม่แตกเดี๋ยวแม่แกะให้ดูนะ
อันนี้ต้องใส่จานอ่ะ อันนั้นมันแตก
แตกเยอะไหมอ่ะ
ละเอียดนะ ไม่มีติดไม้
เอาอันนี้
โอ๊ย แกะไม่ออก แกะให้หน่อย
มัน
นี่เดี๋ยวให้กล้องดูว่ามันเป็นแบบไหนจิ๊บอ่ะ
อุ้ยมันแตกแบบไม่เหลือติดไม้เลยอ่ะ
ใช่
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่ต้องสงสัยมือนะ มือมันไม่สวย
อ่ะทุกคนดูนะ
คืออันนี้พอส่งมามันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม เพราะว่าเราถุงมันดีมากเลยนะ เราแบบ
ไม่มันอยู่ในซองกันกระแทกนะมันอยู่ในซองกันกระแทกนะทีเนี้ย
อันนี้คือไม้
มันเป็นอย่างเงี้ยมันเราไม่โอเคนะไม้หนึ่งเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่ง
แปดสิบห้าบาท
เอา
มันเป็นเพราะแปดสิบห้าบาทแล้วมันแตกได้หรอหรอ
อันนี้เท่าไหร่ล่ะ
แปดสิบห้าบาท
เอ้า
ไม่ถ้าแพงกว่านี้มันจะไม่แตกหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวล่ะ
แล้วทำไมมันแตกอ่ะเราเสียใจอ่ะเราอยากเอามาแบบว่าอย่างเงี้ยเราไม่โอเคเลยอ่ะ
มันเหมือนแบบเป็นเกล็ดคริสตัลจริงๆเลยทุกคนดูแบบ
มันสวยเนาะจริงๆแล้วมันสวยมากเลยอ่ะ
ใช่
เราก็สั่งมาเรากะว่าเราอยากจะรีวิวแบบสวยๆให้ทุกคนดูอ่ะเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบมันหาซื้อยากอะเนาะทีนี้พอแม่ไปเจอแม่ก็ซื้อกะว่าเออเอามาสักสองอันเอามาให้แบบให้มาดูกันว่าสองสีมันเป็นยังไง
อืม
แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไง
มันก็เป็นแบบนี้ไง
ไม่ได้นะ
อยากลองชิม
ชิม มันกินอันไม้แล้วนะ
หวาน
เอาจริงเลยนะ ส่วนตัวเลยกระซิบ เจ้าของแบรนด์จะไม่รู้
มันอร่อย
เราไม่ชอบ ทีเนี้ยเขาเอามาทำคลิปเพื่อที่มันให้เกิดความเสียงดังใช่ไหมว่าเรากินแล้วว่าเคี้ยวก็วิ่งไหนมาเคี้ยวให้กล้องฟัง พักเดียวฟันหลุดกระเด็นออก อืมจริงๆคนที่เขาชอบเขาอาจจะอยากกินแบบเสียงดังเหรอ
ใช่เหงื่อออก
แต่ถ้าถามแม่ความสวยอะแม่แม่เห็นแล้วแม่โดนใจมากเลยนะเพราะว่าแม่ชอบดูมันเหมือนระยิบระยับเหมือนเหมือนเพชรอะนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะรสชาติอะค่ะ หวานน้อย
กำลังดีนะ ถ้าหวานน้อยอ่ะ
ๆแต่มันมันก็แข็งเหมือนเราอมน้ำตาลไหมอุ้งอิง
ใช่
เหมือนเรากินน้ำเชื่อมแช่แข็งอะ ถ้าทุกคนอยากกินนะ
น้ำเชื่อม
เอาน้ำเชื่อมไปแช่แช่ชั้นฟรีซอะ ได้เลยเจ้าของแบรนด์เขาจะด่าเราปะเนี่ย อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของแม่นะเพราะว่าพูดถึงอะ แท่งละแปดสิบห้าบาทซื้อน้ำตาลได้ประมาณห้าโลอะ ถึงปะ ใช่ไหม มันมีกลิ่น
สตรอเบอรี่
แล้วรสชาติมันเหมือนกันปะ
เหมือนเดะเลย
แต่แค่มันมีกลิ่นใช่ไหมก็คงจะใส่ใส่กลิ่นลงไป
กลิ่นส้มใช่ไหม
อืม ใช่แหละกลิ่นส้ม โอเคไหมคุณ เธอโอเคเหรอ วันหลังเอาซื้อให้กินอีกแล้ว
กินอย่างเงี้ยดมแบบเนี้ยมันมันเหมือนสตรอเบอรี่นะแต่กินเข้าไปอ่ะ เหมือนยาน้ำเชอรี่อ่ะ อย่างเงี้ยเลย
แม่ไม่ค่อยชอบกินยาน้ำแล้วสมัยเด็กๆอ่ะแม่ชอบกินยาเม็ดมากกว่า
อืม
ยาน้ำกินไม่ค่อยเป็นไหนมาดมหน่อย
ดมแบบนี้มันเหมือนสตรอเบอรี่แต่ถ้าว่ากินเข้าไปมันเหมือนแบบยาน้ำค่ะทุกคน
อืม แปดสิบห้าบาท
ยาเชอรี่
คุ้มไหม
แพง ก็ ถ้าแบบเอาไปทำคลิปแบบ ASMR มันก็คุ้มนะแต่ว่าถ้าแบบกินแบบชิวๆอย่างเงี้ยคือมันมันไม่มันความชอบของ
โอ้ยหนัก
ความชอบคนมันไม่เหมือนกันอะ
มันร่วงอ๋อมันองอิงจริงๆแล้วมันร่วงง่ายมันเลยไม่แปลกที่มันจะมาแบบหักเหลือแต่ก้าน ถูกไหมเพราะว่ามันขนาดเราจับอย่างเงี้ย มันยังเริ่มร่วงอ่ะ
แต่มันมีการกระแทกนะมันไม่น่าจะแบบ
อืมไปดีกว่าสำหรับคลิปเนี้ยโหเราจะรู้สึกว่าเราอยากฟิน เราอยากฟินกับการกินอันเนี้ยที่ดูว่าสองไม้พูดได้ระยะเวลาประมาณ
หกนาที
อืมเพอเจอจริงๆไปดีกว่า
ไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ปรุงปรุงปรุงปูอิง Channel
เฮ้